สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ <laughs> คุณกลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ คุณครูฝ้ายก็จะมาสอนเรื่องวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเนาะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมา เริ่มกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะ เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยี แล้ววันนี้ก็จะมาอยู่ในหัวข้อของอุปกรณ์เทคโนโลยีกับคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ การนำข้อมูลต่างๆมาประมวลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับนำไปใช้ประโยชน์ เช่น การรวบรวมข้อมูล การประมวลผล ข้อมูลการสำเนาข้อมูล การแสดงผลลัพธ์ เราสามารถนำอุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆมาช่วยได้ อุปกรณ์ต่างๆที่นำมาช่วยในการจัดการข้อมูลนั้นเรียกว่าอุปกรณ์เทคโนโลยี ตัวอย่างอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เราพบในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีเช่น เครื่องพิมพ์ก็คือปรินเตอร์นั่นเอง แล้วก็โน้ตบุ๊กนะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่ โทรทัศน์ ลำโพง เมาส์ แท็บเล็ตเนาะ แฟลชไดรฟ์ที่เราใช้บันทึกข้อมูลต่างๆ กล้องดิจิทัล ที่ถ่ายรูปนะคะ และวิทยุ นี่ก็เป็นหน้าตาของอุปกรณ์เทคโนโลยีค่ะ ค่ะ คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทำงานได้หลากหลาย เช่น คิดเลข ประมวลผลข้อมูล สร้างเอกสาร นำเสนอข้อมูล วาดภาพ หรือแต่งภาพ ชมภาพยนตร์ ฟังเพลง หรือค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตค่ะ มา มาที่กล้องดิจิทัลกันนะคะ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ ใช้สำหรับบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว สามารถถ่ายภาพและดูภาพได้ทันทีเลย บางรุ่นสามารถแต่งภาพและเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เทคโนโลยีอื่นๆได้อีกด้วย กล้องแต่ละรุ่นนะคะ จะมีการใช้งานที่แตกต่างกัน จึงต้องศึกษาคู่มือการใช้งานให้เข้าใจก่อน ใช้งานทุกครั้งเพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล้องดิจิทัลจะเก็บภาพแต่ละภาพไว้ในหน่วยความจำเรียกว่า Memory Card ซึ่งแต่ละรุ่นจะมีความจุในการจัดเก็บข้อมูลที่แตกต่างกันไป อ่ะ มาต่อที่ โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ การติดต่อสื่อสาร สามารถพกพาติดตัวไปได้ง่าย โทรศัพท์เคลื่อนที่บางรุ่นสามารถทำงานได้หลายอย่าง เช่น ถ่ายภาพ บันทึกเสียง ดูภาพเคลื่อนไหว เล่นเกม หรือ search หาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต การใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่บางรายการมีค่าใช้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกด้วย เช่นการส่งข้อมูลหรือการโทรออกนั่นเองค่ะอ่าต่อมานะคะ วิทยุเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ข้อมูลประเภทเสียง เช่น ข่าวสารหรือฟังเพลงต่างๆ ค่ะ ห้า นะคะ โทรทัศน์เป็นอุปกรณ์ที่เทคโนโลยี ที่ให้ข้อมูลประเภทภาพเคลื่อนไหวเสียงตัวอักษร เช่นภาพยนตร์หรือข่าวสารต่างๆ อ่ะ มากันที่ หก นะคะ แท็บเล็ตนี่ค่ะ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีคล้ายคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก นักเรียนสามารถใช้ติดต่อสื่อสารเลือกสิ่งต่างๆได้ โดยการสัมผัสหน้าจอโดยตรง ใช้งานได้มากมาย เช่น นักเรียนสามารถใช้สำหรับเรียน บทเรียนต่างๆ ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หรือเล่นเกมค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีแต่ละชนิดมีประโยชน์แตกต่างกัน การใช้งานควรเลือกให้เหมาะสมกับงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนใช้งานควรศึกษาวิธีการใช้งานให้เข้าใจและปฏิบัติตามคำแนะนำของอุปกรณ์เทคโนโลยีนั้นๆก่อนนะคะ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีประโยชน์ เราใช้คอมพิวเตอร์สำหรับสร้างเอกสาร ค้นหาข้อมูล วาดภาพ ศึกษาบทเรียน และอื่นๆ คอมพิวเตอร์มีการพัฒนาและผลิตออกมาหลายรุ่น ซึ่งอาจมีลักษณะที่แตกต่างกันไปค่ะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะ มาอันดับแรก จอภาพ เป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงข้อมูลต่างๆ ซึ่งมีหลายขนาดที่แตกต่างกันไป ตัวเครื่องนะคะ ก็จะเรียกกันว่าอย่างหนึ่งว่าเคส เป็นส่วนประกอบหลักที่ใช้ควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆ และอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องในการเริ่มใช้งาน จะต้องเปิดที่ตัวเครื่องนี้ก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ คีย์บอร์ด เป็นอุปกรณ์สำหรับข้อมูลตัวอักษร ตัวเลข เครื่องหมายต่างๆ โดยการพิมพ์ค่ะ ต่อไปเมาส์นะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับที่ใช้คลิกเพื่อเลือกข้อมูลหรือสิ่งที่ต้องการ ลำโพง เป็นอุปกรณ์ นี่นะคะ ลำโพงเป็นอุปกรณ์ที่ใช้แสดงเสียงออกมา คอมพิวเตอร์บางรุ่นอาจมีลำโพงติดมากับจอภาพเลย นอกจากนี้ยังมีคอมพิวเตอร์แบบพกพาหรือเรียกว่าโน้ตบุ๊กที่รวมอุปกรณ์ต่างๆ เช่น จอภาพ คีย์บอร์ด ไว้ในเครื่องเดียวกัน ตัวเครื่องของคอมพิวเตอร์จะมี ซี พี ยู ที่เป็นหน่วยประมวลผลกลางในการทำงานของคอมพิวเตอร์ ซึ่งเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ที่ต้องอาศัยการสั่งจาก ซี พี ยู เสมอค่ะ ซี พี ยู ก็จะอยู่ในตัวเครื่องที่เป็นเคสนี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะมาในหน้าของการบ้านกันนะคะ กิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง ครูจะบอกว่าถ้าเขาให้เขียนหรือวาดภาพอะไรลงไป ถ้าเกิดมันมีเนื้อที่พอนักเรียนสามารถเขียนลงไปบนเนื้อที่ที่ว่างตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ละข้อ ถ้าไม่พอจริงๆ ครูแนะนำว่าเอาเอกเอากระดาษรายงานหรือกระดาษ เอ สี่ มาเขียน พอนักเรียนเขียนเสร็จนักเรียนก็สามารถแม็ก แบบพักทับครึ่งเนาะ และแม็ก ตามมุมที่นักเรียนถนัดเลย เหมือนการส่งการบ้านครู แล้วก็แม็กไว้ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด ก็ได้ค่ะ อันนี้ข้อหนึ่ง นักเรียนบอกประโยชน์ของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ตนเองพบเห็นหรือเคยใช้งาน ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรมากที่สุด และใช้เพื่อประโยชน์อะไรอ่ะถ้าเกิดเขียนพอนักเรียนเขียนมา ไว้ในหน้านั้นได้เลยค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่ สามจุดสอง รู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อ่ะนักเรียนบอกชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่รู้จักในภาพได้เลย ก็เหมือนที่คุณครูสอนไปเมื่อตะกี้นี้อ่ะใช้ไม้บรรทัดลากตีหรือตีเส้นก็ได้ค่ะ แล้วก็แบบ ทำการโยงอย่างนี้ แล้วก็เขียนไปเลยว่าอันนี้คือหน้าจอ เขียนลงไปในหน้ากระดาษนั้นได้เลยค่ะ เป็นนักอันนี้คือหนังสือที่นักเรียนซื้อแล้วนักเรียนสามารถเขียนลงไปได้เลย หรือถ้าใครไม่พอครูย้ำนะคะว่าให้เอา เอ สี่ หรือกระดาษรายงาน มาเขียนเพิ่มได้แล้วก็พับกระดาษ เอ สี่ ให้ให้เป็นครึ่ง แบบนี้ค่ะ แล้วก็เขียน ในหน้านี้ด้านในก็ได้ แล้วก็แม็ก แม็กกับหนังสือ อันนี้สมมุติว่าเป็นหน้าที่ครูสั่งการบ้านไป นี่แล้วก็แม็กแม็กลงไปตรงอย่างนี้ได้เลย คือเวลาส่งงานครูก็แบบมันก็จะยังอยู่ในเล่มอย่างนี้ นี่ค่ะ ค่ะมาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายนะคะ ในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนเรื่องซอฟต์แวร์และการใช้ คอมพิวเตอร์เบื้องต้นกัน ในส่วนของสัปดาห์นี้นักเรียนก็อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ถ้าเกิดเขียนไม่พอจริงๆ คุณครูแนะนำ ว่า เอ สี่ หรือกระดาษรายงานนะคะ เสร็จแล้วก็แม็ก เข้ากับในหน้ากระดาษ นั้นเลยที่คุณครูสั่งการบ้านเลย มันจะได้ไม่แยกชิ้นกัน แล้วก็จะได้สะดวกต่อการหาด้วย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นักเรียนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง อย่าลืมใส่แมสก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย